เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยที่สุดของวงการบันเทิงไทยเลยก็ไม่ผิดค่ะสำหรับทางด้านคุณแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการวางตัวดีเป็นอันดับหนึ่งไม่เคยมีเรื่องเสียหาย และแม้ว่าคุณแอฟเนี่ยจะแต่งงานและก็เลิกกับทางด้านอดีตสามีอย่างคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ไปค่ะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังสามารถติดต่อกันได้ รวมถึงในวันสำคัญเองคุณแอฟทักษอรเนี่ยก็ยังกลับไปเยี่ยมครอบครัวของอดีตสามี หรือทานข้าวด้วยกันอยู่เป็นประจำค่ะ และปัจจุบันค่ะเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้คุณแอฟทักษอรเองก็กำลังศึกษาดูใจอยู่กับทางด้านนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง อย่างคุณนนท์กุลชานนท์ค่ะ ที่มีการควงกันไปไหนมาไหนบ่อยๆ ทั้งดูหนังกินข้าว หรือไปรับส่งเวลาทำงานก็เรียกได้ว่าค่ะ ตอนนี้กำลังน่ารักสุดๆ แล้วก็หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณแอฟทักษอรเองได้มาออกรายการแฉค่ะ ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการค่ะทางด้านคุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยหนึ่งในพิธีกรรายการแฉค่ะ ก็ได้ถามถึงความสงสัยในตัวคุณแอฟทักษอรว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตนเองก็เคยสงสัยในตัวคุณแอฟและเคยถามกับคุณเคนธีรเดชพระเอกรุ่นใหญ่ค่ะว่าคุณแอฟเนี่ยเขาจะแอ๊บแบ๊วสมชื่อหรือเปล่า ซึ่งคุณน็อตเขาก็บอกว่าตัวเขาก็พูดกับคุณเคนว่าคุณแอฟเนี่ยจะต้องแอ๊บแบ๊วแน่ๆเลยจริงๆต้องเป็นคนแบบเก็บกดแน่ๆเก็บกดทำตัวเป็นลูกคุณหนู อยากจะระเบิดออกมาแต่ไม่กล้า ซึ่งคุณน็อตก็บอกว่าก็เลยช่วยกันแกล้งกับคุณเคนธีรเดชแต่ว่าปีกว่าๆแกล้งไปแกล้งมาก็ไม่ระเบิดสักทีจนมาเจอคำว่าเพ้อเจ้อซึ่งเป็นคำด่าที่แรงที่สุดกับคุณแอฟทักษอรแล้วในขณะที่ทางด้านคุณมดดำคชาภาค่ะก็ได้เล่าว่าตนเองก็เคยสงสัยเหมือนกัน และก็เคยได้ถามคำถามเนี้ยกับคุณอั้มอธิชาติเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยถามตรงๆเลยกับคุณอั้มอธิชาติว่าคุณแอฟเนี่ยแอฟสมชื่อไหมคนเรามันจะแบบแอฟมันจะเป๊ะเรียบร้อยได้ตลอดเวลาขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งคุณมดดำเขาก็บอกว่าคุณอั้มตอบกลับมาคำเดียวเลยค่ะว่ามดดำกระพริบตายังช้าเลย พูดก็ช้าคิดว่าจะแอปอะไรทันช้าไปหมดทุกอย่าง ก่อนที่ทางด้านคุณแอฟทักษอรค่ะ เขาจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้เรียบร้อยตลอดเวลา แต่ว่าเขาก็ดูกาลเทศะแล้วก็ดูสถานที่ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์